อ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้การทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rolizami นะครับผม แล้วก็ขอต้อนรับกลับสู่เกม Azurlane กันอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มี ห้า ตอร์ปิโดของเรือผิวน้ำนะครับผม หรือ Surface Torpedo ในระบบ Gear Lab มาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับผม จะมีตอไหนน่าใช้บ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ ก็เช่นเคยนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้การช่วยกันกดไลค์คนหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไป ส่วนท่านผู้การที่ดูแล้วชอบมากๆนะครับ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ ก็สำหรับตอร์ปิโดผิวน้ำหรือ Surface Torpedo ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า แท่นด้วยกันนะครับ ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะครับ เรามาดูกันเลยละกันนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ผมได้แก่ Surface Torpedo ของ Royal Navy นะครับ มันมีชื่อว่า ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร Quintuple Torpedo Mount Mark เก้า นะครับ ผมก็จะอยู่ในหมวด อ่า Faction Royal Navy ตรงนี้ แล้วก็ Surface Top Trop ตรงนี้นะครับ ผมอยู่ในแถบนี้นะ แล้วก็เลื่อนขวาสุดครับผมก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผม ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร Quintuple Torpedo Mount Mark เก้า นะครับผม ซึ่งไอตออันนี้เนี่ยดูภายนอกเหมือนจะเป็นตอธรรมดาใช่ไหมผมบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดานะครับผม อ่ะ เรามาดูข้อดีของมันก่อนนะครับผม ข้อดีของมันก็คือตอนนี้จะมีรูปแบบการปล่อยตอที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับผม ก็คือจะปล่อยออกไปทีละลูกในเวลารวดเร็วนะครับผม จึงทำให้โดนได้ง่ายเมื่อเราควบคุมด้วยมือนะครับผม และเป็นตอที่ damage ต่อลูกเนี่ยสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนข้อเสียของมันก็คือก็จะกลับกับข้อดีเลยนะครับผม เมื่อเราปล่อย auto หรือปล่อยฟาร์ม auto เนี่ยเราใช้ตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะพลาดเป้าเนี่ยมีมีสูงมากนะครับผม เพราะว่ามันปล่อยทีละลูก ถ้ามันพลาดลูกหนึ่งแล้วมันจะพลาดทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้จึงไม่เหมาะกับการเล่น auto นั่นเอง ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผม แต่ผมแนะนำให้ใช้ตอนนี้แล้วคุมมือมากกว่านะครับ ด้วย damage ที่สูง ด้วยเอกลักษณ์การปล่อยทีละลูกของมันนะครับผม อ่ะ และผมก็ได้ทำสรุปข้อมูลของเกียร์ชิ้นนี้เอาไว้ดังนี้ครับผม ตามนี้ ก็ ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร Quintuple Torpedo Mark เก้า นะครับผม Type Surface Torpedo หรือ Torpedo ผิวน้ำ ระดับ Super Rare นะครับผม Faction Royal Navy วัตถุดิบและแปลนที่จะต้องใช้นะครับผมใช้ ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร Quintuple Torpedo หนึ่ง แท่นนะครับผมที่เป็นตอร์ปิโดที่หาได้ง่ายเลยทั่วไปนะครับผมเปิดกล่องไหนก็เจอฟาร์มก็ได้นะครับผมมีให้ฟาร์มมี drop ทุกอย่างเลยนะครับผมหลายๆคนน่าจะมีตอนนี้ใช้อยู่แล้วนะครับผมที่เป็นสีทองนะ แล้วก็ เอส เอส อาร์ Torpedo Design Plan อีก เก้า ใบนะครับผมแล้วก็ เอช บี เอ็กซ์ Brand Gunpowder ยี่สิบเอ็ด ชิ้น แล้วก็ Super Conductive Metal อีก สิบแปด ชิ้นนะครับผมก็ถือว่าใช้ทรัพยากรเนี่ยกลางๆทั่วไปเลยทีเดียวนะครับผมค่อนข้างจะใช้ Super Conductive Metal เนี่ยค่อนข้างลงไปน้อยเลยทีเดียว สิบแปด ชิ้นเองนะครับผมอ่ะค่า status นะครับผมบวกค่าตอร์ปิโด สี่สิบห้า หน่วยนะครับผม reload ต่อรอบเนี่ยต่อหรือต่อ salvo เนี่ย ยี่สิบแปด วินาทีก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ ระยะ เก้าสิบ นะครับผม angle สิบ นะครับผม สิบ องศานะ ก็รูปตัวอย่างการปล่อยก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมตามรูปนี้เลยนะ ก็จะปล่อยออกไปทีละลูกเห็นไหมออกไปเป็นเส้นตรงเลยนะครับผมระยะอ่า angle เนี่ยไม่เกิน สิบ องศานะครับผมแต่ละลูกเนี่ยห่างห่างกันไม่เกิน สิบ องศานะครับผมตอร์ปิโดเป็นแบบ ห้า ลูก normal torpedo นะครับผมแล้วก็ damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คูณห้านะครับผมเห็นได้ว่า damage ต่อลูกเนี่ยสูงมากๆถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เลยทีเดียวนะครับผมเป็นรอง damage ต่อลูกที่อ่าของญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับผมอ่ะ armor mod นะครับผมอ่าจริงๆ อันนี้ไม่ต้องใส่มาก็ได้นะครับ มันเท่ากันหมดทุกตอเลย ทุกตอในเกมจะค่าเจาะเกราะเท่ากันหมดนะครับผมเกราะ light เจาะอยู่ที่ แปดสิบ เกราะ medium อยู่ที่ ร้อยนะครับแล้วก็เกราะ heavy อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ใส่ใส่ให้เรืออะไรได้บ้างนะครับ Destroyer Light Cruiser Heavy Cruiser นะครับผมหรือจะเป็นโอดินนะครับผมที่เป็นเรือเฉพาะนะครับก็สามารถใส่ได้นะฮะเป็นแท่นตอเพียงอันเดียวที่มีรูปรูปแบบการปล่อยแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับก็คือปล่อยเป็นทีละลูกออกไปเป็นเส้นตรงนะครับผมทำให้การคุมมือเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ไม่เหมาะกับการเล่น auto สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็สามารถเล่นได้นะครับแต่ก็มีโอกาสพลาดเป้าสูงนะครับเพราะว่ารู้ๆกันอยู่เนาะการปล่อย auto นะครับผมมันจะค่อนข้างจะมั่วนิดนึงในการปล่อยต่อนะครับผมบางทีมันก็โดนบ้างบางทีมันก็ไม่โดนบ้างนะครับผมก็ใช้ได้นะครับผมยัง auto ได้นะครับแต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับก็ตอนนี้นะครับเหมาะสำหรับพวกดีๆนะครับที่ต้องการ damage จากตอสูงนะครับแล้วต้องคุมมือนะครับอย่างเช่นดีๆญี่ปุ่นหรือฝรั่งเศสที่ต้องคุมมือแล้วก็มีค่าตอที่น้อยนะครับหรือจะเป็นอิบุกิก็ได้นะครับผมมีค่าตอสูงนะครับปล่อยตอไปต้องคุมมือด้วยจะโดนเยอะนะครับผมแล้วก็ Damage จากตอเนี่ยจะสูงเช่นกันนะครับผมก็พิจารณากันนะครับว่าอยากเอาตอนนี้ไปใส่อะไรนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมตอนอันดับที่สองนะครับได้แต่ได้แก่ Surface Torpedo ของ Sakura Empire นะครับผมมันมีชื่อว่า หกร้อยสิบ มม Quadruple Torpedo Mount Kai นะครับผมก็จะอยู่ในโหมด Faction Sakura Empire แล้วก็ Surface Trop ตรงนี้นะครับเลื่อนขวาสุดนะครับอันนี้เลยนะครับก็เป็นของใหม่นะตอนนี้นะครับผมเหมือนจะเป็นรุ่นอัปเกรดของเจ้าอันเก่าเลยที่มีอยู่แล้วนะครับผมที่เป็น อ่า Quadruple หกร้อยสิบ ที่มีอยู่แล้วนะครับผมมันจะเป็นรุ่นอัปเกรดของเจ้าตัวนี้เลยนะครับสิ่งที่อัปเกรดมาก็คือ damage ที่เยอะขึ้นและก็ค่า reload นะครับที่เร็วขึ้นเล็กน้อยนะครับอ่ะเรามาดูข้อดีกันก่อนนะครับข้อดีของตอนนี้นะครับมี damage ต่อลูกที่สูงที่สุดและความเร็วที่เร็วมากๆนะครับผม damage ต่อลูกเนี่ยสูงถึง สองร้อย หน่วยกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ความเร็วเนี่ยเร็วที่สุดในเกมด้วยนะครับ จึงเหมาะกับการคุมมือมากกว่านะครับเพราะว่าต่อมันค่อนข้างเร็วแต่ก็ auto ได้นะแต่ก็ auto ได้เช่นกันนะครับผมอ่ะส่วนข้อเสียก็คือถ้าไม่ได้คุมมือมีโอกาสพลาดเป้าสูงมากนะครับเหมือนตอนแรกเลยนะครับในการปล่อย auto เนี่ยจึงทำให้ไม่เหมาะกับการเล่น auto สักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแล้วผมก็ได้ทำสรุปของเกียร์ชิ้นนี้เอาไว้แล้วนะครับผมก็ตามนี้ครับผม หกร้อยสิบ Quadruple Torpedo Kai นะครับผม Type Surface Torpedo ระดับ Super Rare วัตถุดิบที่ต้องใช้นะครับผมใช้ตอนเก่านะครับผม หกร้อยสิบ Quadruple Torpedo หนึ่ง แท่นนะครับผม เอส เอส อาร์ Design Plan อีก เก้า ใบนะครับผมแล้วก็ เอช บี เอ็กซ์ Brand Gunpowder อีก ยี่สิบเอ็ด ชิ้น แล้วก็ Super Conductive Metal อีก สิบแปด ชิ้น ก็ถือว่าใช้ทรัพยากรหรือแป้นเนี่ยค่อนข้างกลางๆเลยนะครับ ทั่วไปทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ Super Conductive Metal เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ สิบแปด ชิ้นเอง อ่ะ ค่า status นะครับ บวกค่าตอร์ปิโดให้ สี่สิบห้า หน่วยนะครับผม แล้วก็ค่า reload นะครับผม ยี่สิบแปดจุดสามสาม วิ ก็ถือว่าเยอะกว่าตอนที่แล้วเนี่ย ศูนย์จุดสามสาม วิเท่านั้นนะครับผม ระยะนะครับค่อนข้างจะไกลกว่าตอนอื่นเลย ระยะ หนึ่งร้อย นะครับ angle หกสิบ นะครับผมก็จะปล่อยออกไปตามนี้เลยตามรูปที่รูปตัวอย่างที่ผมแปะไว้ให้เลยนะครับผมตอร์ปิโดเป็นแบบ สี่ ลูก normal torpedo นะครับผม damage สี่ร้อยสิบคูณสี่นะครับผมจะเกราะ light แปดสิบ หน่วย medium หนึ่งร้อย หน่วย แล้วก็ heavy หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วย จะเห็นได้ว่า damage ต่อลูกเนี่ยสูงมากๆเลยทีเดียวถึง สองร้อยสิบ หน่วยนะครับผมใส่ได้โดยนะครับผม Destroyer Light Cruiser Heavy Cruiser หรือจะเป็น Odin ที่เป็น บี บี เฉพาะนะครับผม Battle อ่า Battle Cruiser เฉพาะนะครับ เป็นแท่นต่อรุ่นอัปเกรดของเจ้า หกร้อยสิบ Quadruple นะครับผมที่มีอยู่ในเกมแล้วนะครับ damage แรงขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ reload เร็วขึ้นด้วยนะครับ ไม่เหมาะกับการเล่น auto สักเท่าไหร่ เพราะตอเร็วมากนะครับผมบางทีมันอาจจะปล่อยไม่โดนบางทีมันอาจจะไปปล่อยชิดขอบ map ทำให้ตอที่ปล่อยออกไปเนี่ยอ่าไม่โดนนะครับหรือว่าชนขอบ map ระเบิดไปเลยนะครับแต่ก็สามารถเล่นได้นะครับแต่มีโอกาสพลาดเป้าสูงนะครับเหมือนตอแรกเลยนะครับ สองตอแรกจึงเหมาะกับการเล่นมือมากกว่านะครับก็ตอนนี้เหมาะสำหรับอ่า Destroyer Heavy Cruiser หรือ Light Cruiser ที่ต้องการ damage จากตอที่สูงนะครับผมแล้วก็เล่นต้องเล่นมือนะครับก็ตามนั้นครับผมสำหรับไอ้เจ้าตอ หกร้อยสิบ Quadruple Torpedo Kai นะครับอ่ะต่อไปนะครับผมอันดับที่ สาม ได้แก่ Surface Torpedo ของฝ่าย Eagle Union บ้างนะครับผมมันมีชื่อว่า ห้าร้อยสามสิบสาม มิล Quintuple Torpedo Mount Mark สิบเจ็ด นะครับผมมันก็จะอยู่ใน Faction Royal Navy นะครับผมแล้วก็ Surface Torp ตรงนี้แล้วก็เลื่อนขวาสุดนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็เจ้าตอร์ปิโดนี้เนี่ยเหมือนเป็นรุ่นอัปเกรดของเจ้า Quintuple ห้าร้อยสามสิบสาม Torpedo นะครับที่ที่มีอยู่ในเกมนะอ่าตอนนี้นะครับผมมันเป็นรุ่นอัปเกรดของเจ้าตัวนี้ที่เป็นตอธรรมดามากเลย และสิ่งที่ได้อัปเกรดมาก็คือ damage ที่เยอะขึ้นและ reload ที่เร็วขึ้นเล็กน้อยนะครับผมอ่ะข้อดีนะครับข้อดีของตอตอนนี้ก็คือ damage ต่อลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมและ reload เร็วนะครับเป็นตอที่ค่อนข้างจะอยู่ในระดับกลางๆ หรือ balance นั่นเอง ไม่เด่นไปทางไหนด้านหนึ่งนะครับผมไม่เด่นไปเรื่อง damage ไม่เด่นไปเรื่อง reload ที่เร็วนะครับผมเหมาะแก่การคุมมือและ auto นะครับผมก็คือใช้อันไหนก็ได้นะครับข้อเสียของตอนี้แทบไม่มีเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นตอที่แบบจับฉ่ายมากๆ ใส่ใครก็ได้นะครับผมใส่ Destroyer damage สูงหรือ damage เบาก็ได้นะครับผมเป็นตอที่ balance พอสมควรแล้วก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับผมไม่เด่นนะครับอ่ะแล้วผมก็ได้ทำสรุปของเกียร์ชิ้นนี้เอาไว้ดังนี้ครับผมก็ตามนี้ ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตร Quintuple Torpedo Mark สิบเจ็ด นะครับ Type Surface Torpedo ระดับ Super Rare Faction Eagle Union นะครับ วัตถุดิบและแปลนที่ต้องใช้นะครับ จริงๆมี สอง สอง อย่างแต่แนะนำให้ใช้อันนี้มากกว่านะครับสองแปลนนะ ก็ใช้ ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตร Quintuple Torpedo หนึ่ง แท่นที่มีอยู่ทั่วไปนะครับ หาได้ทั่วไปเลย แล้วก็ เอส เอส อาร์ Torpedo Design Plan แค่ สาม ใบเท่านั้น ค่อนข้างน้อยนะครับผมใช้แปลน Torpedo แค่ สาม ใบ แล้วก็ เอช พี เอ็กซ์ Brand Gunpowder อีก ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับผม แล้วก็ Super Conductive Metal อีก ยี่สิบเอ็ด ชิ้น ก็ถือว่ากลางๆอยู่นะครับ ไม่เยอะมากใช้ทรัพยากรกลางๆ ใช้แปลนน้อยนะครับ ค่า status นะครับผม ค่า status บวกค่าตอร์ปิโด สี่สิบห้า หน่วย แล้วก็ reload ยี่สิบหกจุดสี่หนึ่ง วิ อยู่ที่กลางๆนะครับ ค่อนข้างไปทางเร็ว ระยะ เก้าสิบ นะครับ ปกติของตอร์ปิโดทั่วไปนะครับ angle หกสิบ นะครับ ก็ปกติเหมือนกัน เหมือนตอร์ปิโดทั่วไปเลย ตอร์ปิโดเป็นแบบ ห้า ลูก normal torpedo นะครับผม damage ต่อลูกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบคูณห้านะครับผมมี ห้า ลูก damage หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ถือว่ากลางๆค่อนไปทางสูงเลย หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผมเจ้าอ่า armor mod เจาะเกราะอยู่ที่เกราะ light นะครับ แปดสิบ หน่วย เกราะ medium หนึ่งร้อย หน่วย แล้วก็เกราะ heavy หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยนะครับใส่ได้อ่า ดี ดี Light Cruiser แล้วก็ Heavy Cruiser แล้วก็ Odin นะครับที่เป็นเรือ Battle Cruiser เฉพาะนะครับผมเป็นแท่นต่อที่ balance ทุกอย่างเลยนะครับใช้แป้นน้อย damage กลางๆ reload กลางๆค่อนข้างเร็ว แทบไม่มีข้อเสียเลยนะครับผมสำหรับต่ออันนี้นะครับเหมือนจะเป็นรุ่นอัปเกรดของอ่า ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตร Quintuple Torpedo เลยล่ะนะครับผมก็เป็นรุ่นอัปเกรดของไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะครับใครมีไอ้เจ้าตัวนี้อยู่แล้วชอบไอ้ ห้าร้อยสามสิบสาม มิล Quintuple ตัวเก่าเนี่ยก็สามารถเอามาอัปเกรดเป็นอันนี้ได้นะครับ damage แรงกว่าเดิม reload เร็วกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับก็แนะนำให้ craft อันนี้มาใช้กันนะครับก็เป็นต่อที่ balance ทุกอย่างเลยไม่ค่อยมีจะมีข้อเสียเลยนะครับก็ตามนี้ครับผมสำหรับไอ้เจ้า ห้าร้อยสามสิบสาม มิล Quintuple Torpedo Mark สิบเจ็ด นะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมอันดับ สี่ นะครับได้แก่ Surface Torpedo ของฝ่าย Iron Blood นะครับมันมีชื่อว่า Quadruple ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตร Magnetic Torpedo นะครับหลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อกันมันอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้มีอยู่นานแล้วนะครับนานมากๆแล้วนะครับตั้งแต่อีเวนต์ของอ่า Divergent Chessboard เข้ามานะครับผมอ่ะก็จะอยู่ในหมวดอ่า Faction Iron Blood แล้วก็ Surface Trop นะครับตรงนี้แล้วก็เลื่อนขวานิดนึงนะครับก่อนจะถึงตอลุงนะครับเดี๋ยวเราจะพูดในอันดับต่อไปนะครับอ่ะเรามาพูดถึงไอ้เจ้านี้กันก่อนนะครับผม Quadruple ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตร Magnetic Torpedo นะครับผมเจ้าตอนี้เนี่ยจริงๆมีอยู่นานแล้วนะครับอย่างที่บอกไปและมีอีกหลายช่องทางในการฟาร์มหรือเปิดกล่อง gear box ได้นะครับในการได้มานะครับมีอีกหลายช่องทางมากเลยในการได้มานะครับข้อดีของเจ้าตอนี้ก็คือเมื่อปล่อยต่อไปแล้วเนี่ยตอทุกลูกจะวิ่งเข้าหาเป้าหมายเองนะครับโดยที่ใช้ magnetic นะครับหรือ homing ด้วยแม่เหล็กเนี่ยวิ่งเข้าหาศัตรูนะครับในระยะใกล้ๆนะครับและมีค่า reload ที่เร็วมากนะครับจึงทำให้ตอนนี้เนี่ยเหมาะกับการเล่น auto เป็นอย่างยิ่งนะครับผมส่วนข้อเสียก็คือ damage ที่ทำได้ต่อลูกเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะครับค่อนข้างจะน้อยกว่าตออันอื่นนะครับแต่ตอนนี้จะวิ่งเข้าหาศัตรูเองอย่าลืมนะครับก็ทำให้มีโอกาสโดนเยอะเยอะมากๆนะครับโอกาสเข้าเป้าเนี่ยแทบจะ เก้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวชิ้นนี้นะครับผมถือว่าดีเลยนะครับผมและความเร็วต่อที่ค่อนข้างช้าด้วยนะครับก็เหมาะบวกกับตอที่จะวิ่งเข้าหาศัตรูเองแล้วก็ตอวิ่งช้าเนี่ยทำให้มันเลี้ยวแบบไซโค้งบางทีมันก็แบบอ่าหมุน สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็โดนนะครับผมมันก็จะแปลกๆนิดนึงเวลาใช้ตอนนี้นะครับผมอ่ะแล้วผมก็ได้ทำสรุปข้อมูลของเกียร์ชิ้นนี้เอาไว้แล้วนะครับผมก็ ตามนี้ครับผม Quadruple ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตร Magnetic Torpedo Type Surface Torpedo นะครับผมระดับ Super Rare นะครับวัตถุดิบและแปลนที่ต้องใช้นะครับ จริงๆมีสอง สอง แพลนนะครับผมแต่แนะนำให้ใช้นี้มากกว่านะครับผม Triple ใช้ Triple ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตร Magnetic Torpedo หนึ่งแท่นนะครับผมที่เป็นแบบ สาม ลูกนะครับแล้วก็ เอส เอส อาร์ Design Plan อีก สาม ใบนะครับค่อนข้างน้อย เอช บี เอ็กซ์ Brand Gunpowder ยี่สิบเอ็ด ชิ้น แล้วก็ Super Conductive Metal อีก สิบแปด ชิ้น ก็ถือว่ากลางๆ ใช้แปลนน้อยนะครับผมสามารถ craft มาใช้ได้ถ้าทรัพยากรเหลือๆนะครับค่า status นะครับผมค่า status บวกค่าตอร์ปิโด สี่สิบห้า หน่วย แล้วก็ reload ต่อรอบนะครับผม reload ต่อรอบอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่เจ็ด วินาที ถือว่าค่อนข้างจะเร็วเลยนะครับระยะ เก้าสิบ angle หกสิบ นะครับปกติของตอร์ปิโดทั่วไปนะครับผมตอร์ปิโดเป็นแบบ สี่ ลูก Magnetic Torpedo นะครับบอกไปแล้วนะครับว่ามันจะวิ่งเข้าหาศัตรูเองเวลาปล่อยออกไป damage หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคูณสี่นะครับเห็นว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว damage ต่อลูก Armor Mod นะครับเจาะเกราะ light อยู่ที่ แปดสิบ หน่วยเกราะ medium ร้อย หน่วย แล้วก็เกราะ heavy หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วย แล้วก็ใส่ได้กับ Destroyer Light Cruiser แล้วก็ Heavy Cruiser นะครับก็รูปแบบการปล่อยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเวลาปล่อยออกไปเนี่ยมันจะโค้งเข้าหาศัตรูด้วยจากที่รูปมันจะโค้งเล็กน้อยนะครับผมก็จริงๆมันโค้งมากกว่านี้นะครับแต่อันนี้มันถูกปล่อยระยะใกล้กันไปนะครับในรูปตัวอย่างนะ เมื่อปล่อยไปแล้วตอจะวิ่งเข้าหาเป้าหมายเองนะครับเหมาะกับการเล่น auto มากนะครับมีอีกหลายช่องทางที่จะได้มันมานะครับเปิดกล่อง Gearbox Iron Blood นะครับแล้วก็ฟาร์มใน Void Archive Divergent Chessboard ก็ได้นะครับผมที่ด่าน ดี สอง ดี สาม นี่แหละผมจำถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ตามนี้ครับผมสำหรับเจ้าตอนนี้นะ ก็ไปดูตอนต่อไปกันครับผม ต่อไปนะครับผมอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับสุดท้ายก็คือ Surface Torpedo ของฝ่าย Iron Blood เหมือนกันนะครับผมมันมีชื่อว่า Quintuple ห้าร้อยสามสิบสาม mm Magnetic Torpedo นะครับผมก็จะอยู่ในโหมดเดียวกันเลยนะครับผมอยู่ใน Iron Blood แล้วก็ Surface Top นะครับผมก็อยู่ขวาสุดนะครับก็ Torpedo ลุงที่เรารู้จักกันดีนี่เองนะครับตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นอัปเกรดของตอนอันดับที่ สี่ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับผม สิ่งที่ได้อัปเกรดมาก็คือจำนวนการปล่อยตอเนี่ยที่เพิ่มจาก สี่ ลูกเป็น ห้า ลูกนะครับผมแล้วก็ระดับจากสีทองเนี่ยกลายเป็นระดับรุ้งนะครับผมทำให้บวกค่าตอเนี่ยเยอะขึ้นด้วยนะครับข้อดีก็คือเมื่อปล่อยตอร์ปิโดออกไปตอจะทำการวิ่งเข้าหาเป้าหมายในระยะใกล้ๆนะครับผมเหมือนกับอันที่แล้วเลยนะครับจึงทำให้ตออันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการปล่อย auto อย่างยิ่งนะครับเหมือนอันดับที่ สี่ เลยนะครับอ่ะส่วนข้อเสียก็คือ reload นะครับผมค่า reload ที่นานขึ้นจากอันเก่านะครับซึ่งทำให้ทำ damage ได้น้อยลงนะครับผมแล้วก็ยังคงทำ damage ต่อลูกเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับผมและความเร็วต่อที่ค่อนข้างช้า อันนี้ผมไม่ถือว่าเป็นข้อเสียนะ ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันนะครับผมความเร็วต่อช้าเนี่ยก็และผมก็ได้ทำสรุปข้อมูลของเกียร์ชิ้นนี้เอาไว้แล้วนะครับผมก็ตามนี้ครับผม Quintuple ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตร Magnetic Torpedo นะครับผม Type Surface Torpedo ระดับ Ultra Rare นะครับผมวัตถุดิบและแปลนที่ต้องใช้จริงๆใช้มี สองแปลนนะครับผมจะอีกแปลนหนึ่งจะเป็นใช้ไอตอนเก่าแต่ผมแนะนำให้เก็บตอนเก่าไปใช้มากกว่านะครับผมผมแนะนำให้ใช้ไอเจ้าอันเนี้ยมา craft แทนนะครับผมก็คือจะใช้ ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตร Quintuple Torpedo หนึ่งแท่นนะครับผมที่หาได้ทั่วไป แล้วก็ Ultra Rare นะครับหรือ ยู อาร์ Torpedo Design Plan อีก เก้า ใบนะครับผม เอส บี เอ็กซ์ แบรนด์ Gunpowder หกสิบ ชิ้น ถือว่าเยอะนะครับและ Super Conductive Metal อีก สี่สิบแปด ชิ้น ถือว่าใช้ทรัพยากรค่อนข้างเปลืองเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ใช้แปลนลุงด้วยนะครับ อ่ะ เรามาดูค่า status กันนะครับผมค่า status นะครับบวกค่าตอร์ปิโดนะครับสูงที่สุดนะครับผมเพราะว่าเป็นสีรุ้งนะฮะบวกค่าตอร์ปิโดเจ็ดสิบหน่วย แล้วก็ reload เนี่ยถือว่านานเลยทีเดียว ยี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ วิเกือบ สามสิบ วิเนี่ยนะครับแล้วก็ range หกสิบ เอ้ย range เก้าสิบนะครับผมแล้วก็ angle หกสิบ นะครับต่อเป็นแบบคูณห้า Magnetic Torpedo นะครับผม damage ต่อนัดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคูณห้านะครับผม damage มี ห้า ลูก damage หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับเจาะเกราะนะครับ Armor Mod เกราะ light อยู่ที่ แปดสิบ หน่วยเกราะ medium ร้อยหน่วยแล้วก็เกราะ heavy หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยนะครับผมเรือที่สามารถใส่ได้นะครับผม Destroyer Light Cruiser Heavy Cruiser แล้วก็ Odin นะครับผมก็ตามนี้ครับเมื่อปล่อยตอร์ปิโดออกแล้วนะครับผมปล่อยออกไปแล้วจะตอร์ปิโดจะทำการวิ่งเข้าหาเป้าหมายเองนะครับเหมาะกับการเล่น auto มากๆนะครับและก็ยังเปลืองมากๆเช่นกันเปลืองทรัพยากรมากๆนะครับผมแลกมาด้วย นะครับผมค่าต่อที่บวกเจ็ดสิบหน่วยนะครับเพราะว่าเป็นสีรุ้งนะครับผมก็อันนี้แนะนำนิดนึงนะครับผมตอนวัตถุดิบและแปลนเหลือจริงๆค่อย craft มาใช้นะครับผม ก็ไปใช้อันดับที่สี่ก่อนนะครับผมอันดับที่สี่เนี่ย จะดีกว่านะครับผม reload เร็ว damage เท่ากันนะครับผมแต่มีแค่สี่ลูกนะครับบวกค่าต่ออ่าบวกค่าต่ออีกสี่สิบห้าหน่วย อันนั้นจะใช้ง่ายกว่านะครับผมก็ตามนี้ครับผมสำหรับไอ้เจ้า Quintuple ห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตร Magnetic Torpedo นะครับผมก็ แนะนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่จะ craft เจ้านี่มาใช้นะครับผมก็ต้องใช้แปลนตอลุงทั้งหมดเก้าใบนะครับซึ่งค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับและถ้าได้แปลนลุงแบบเลือกได้มาเนี่ยที่เราซื้อจากร้านค้าหรือมัน drop มาเนี่ยจะไปแย่งกับแปลนเครื่องบินผมจึงแนะนำให้ครับไอ้เจ้าเนี่ยตอนที่เรามีทรัพยากรหรือแปลนลุงเหลือๆแล้วจะดีกว่านะครับแนะนำให้ไปครับเจ้าไวเวิร์นก่อนนะครับผมในเรื่องของการเลือกแปลนลุงนะครับให้แนะนำให้ไป craft ไวเวิร์นก่อนเพราะว่าไวเวิร์นเนี่ยดีกว่ามากๆนะครับก็ตามนี้ครับผมสำหรับห้าตอร์ปิโดที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ห้า ตอร์ปิโดผิวน้ำหรือ Surface Torpedo ที่ผมเนี่ยแนะนำและน่าใช้ในวันนี้นะครับผมก็เช่นเดิมนะครับผมก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านได้เลยว่า ตอร์ปิโดอันไหนเหมาะกับท่านมากที่สุดนะครับผมส่วนเกียร์ประเภทอื่นเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้นะครับเช่นเดิมนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู คลิปเก่านะครับหรือห้า ห้าปืนห้าเครื่องบินนะครับผมก็สามารถกดมุมขวาบนได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอไว้ให้นะครับผมก็สามารถไปย้อนดูกันได้สำหรับท่านผู้การที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมก็ยังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมและถ้าดูแล้วชอบมากๆนะครับก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับและสำหรับท่านผู้การที่มีคำถามหรือมีข้อมูลจะเสริมก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้หรือมีข้อมูลเสริมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม